สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูแมงป่องช้างนะคะพี่น้อง ฮะฮะฮะ เดินได้อยู่เว้ยเดินได้อยู่ แมงป่องช้าง อย่าให้โดนต่อยนะคะปวดมาก ปวดข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะเนี่ย โดนต่อยเวลาไหนก็จะหายปวดเวลานั้นนะคะ เพราะเคยเจอมาแล้ว แมงป่องช้างค่ะ พามารู้จักกับแมงป่องช้าง ก็โดนใบไอ้นี่หน่อยหนึ่ง เนี่ย ตรงหางเขา อ่ะ เออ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  พี่น้องพี่น้องเดินมาแล้ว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  เดินมาแล้ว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 จะไปไหน หืม ตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มากแมงป่องช้าง ไปแล้ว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 พี่น้องไปแล้ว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 จะไปไหนจ๊ะ หืม หางเขาเจ็บนะนี่โดนใบเลื่อย โดนใบเลื่อยตัดหญ้า ก็เดินเร็วเหมือนกันนะ มีกี่ขา มีแปดขาป่ะ เนาะ มีหกแปดขากับ แปดสิบขากับขา กับขาไอ้นี่มันมีสิบขา แมงป่องช้าง ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเนาะ ที่บ้านเรียกว่าแมงป่องช้าง ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ